ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมันไม่อยู่กับผมปนิ่มนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา แต่งปืนกัน ก็อย่างที่เห็นกันในต้นคลิปที่ลงสตอรี่ไป ว่า แต่งไงนะครับถึงคุมนิ่งแรงดีดง่ายนะครับพื้นฐานมันง่ายๆนะครับยิ่งเขาอัปเดตท้ายใหม่มา ซึ่งท้ายใหม่เนี่ยก็จะมีสองแบบนะฮะที่เป็นตระกูล เอ เค กับ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วย ตระกูล เอ็ม โฟร์ ก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมยังมี เอ เค เหลืออยู่ไหม เอ เค หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาดูกัน ซึ่งท้ายพวกนี้อันนี้มันเป็นปืนแต่งเต็มอยู่แล้วฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับ จะมาพูดถึงของคนที่แบบ เรียกว่ายังไงอะ ไม่ค่อยจะมีงบลงแต่งปืนแต่งสวยๆแต่ว่า ของผม มันจะแต่งแค่ไม่กี่ชิ้นสำคัญคือพันท้ายหลังนะครับ ซึ่งกิฟหน้าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะแต่ตอนนี้ เอ เค เราไม่มีในคลังฉะนั้นเราก็ต้องถอดออกมาก่อนนะ คลิปนี้เป็นเนื้อหาสาระนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะ เอ็ม โฟร์ ระยะไหนก็ แล้วแต่ตามความชอบนะครับ แต่ ผมจะเน้นไปทางพันท้ายนะครับพันท้ายเราจะใส่เป็น ยานะครับ ยา พันท้ายเราจะใส่เป็นแบบสองอย่างนะครับแบบสิบหกคือเกณฑ์ขั้นต่ำ ต้องให้อยู่เจ็ดสิบนะครับขั้นต่ำเลยเจ็ดสิบอ่ะ สามพัน พันท้ายแค่นี้แหละ ส่วนอันนี้ คลิปจับเล็งศูนย์ศูนย์หน้าขึ้นเล็งศูนย์หน้าเร็วขึ้นเราจะบวกเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ หรือจะลดลงก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะ แต่ขั้นต่ำคือต้องให้อยู่ในระดับเจ็ดสิบนะครับ หรือเสริมตัวนี้ไปก็ได้ สี่พัน นะครับ ถ้าคนไม่มีงบก็ หกสิบเก้าก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ เราจะมาดูกัน อ่ะในที่นี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น ตัวเจ็ดสิบนี้ไปนะครับ ส่วน ขาคลิปเราจะใส่เป็นบวกเพิ่มก็ได้นะครับซึ่งค่าคลิปมันจะบวกอันนี้อยู่แล้วค่ากายศาสตร์เพิ่มนะครับ ค่ากายศาสตร์ในที่นี้จะมีแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนนะครับ แรงบิดเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ ซึ่งจะคุมแรงดีดให้นิ่งก็ นี่ครับจับให้มั่นขึ้นสโคปให้ดีก็ต้องอันนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีงบก็ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ จะเป็นตัวนี้นะ แต่ค่ามาตรฐานก็คือมาตรฐานเดิมๆสำหรับคนที่เล่นไจโรไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ดู จะใส่ลำกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ถอดเป็นของตัวนี้มาใส่กับตัวนี้ก่อน โอเค มา นี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูกัน ลืมให้ดู การตั้งค่าของผมนะ ทุกอย่างเดิมๆผมจะเซตเป็นมาตรฐานหมดเลยนะครับเนื่องจากผมเครื่องผมไม่ค่อย แรงเท่าไหร่อยู่กลางๆนะครับมาตรฐานของผมจะอยู่ที่ขนาดนี้ครับ ไจโรนะทุกอย่างก็คือผมจะปรับด้านบนนี้เป็นสูงเป็นสูงไม่ใช่สูงนี่ จะปรับเป็นสูงหรือเป็นกลางหรือจะเป็นต่ำก็แล้วแต่ความความ ความชอบของแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ ที่จับข้างตัวปืนนะครับก็จะทำให้ปืนนิ่งขึ้นกว่านี้ มันใส่แค่สองอย่างนั่นคือพันท้ายนะครับ พันท้ายกับ กิบหน้าที่เพิ่มความแม่นยำเจ็ดสิบนะครับ ตามนั้นแหละ ออกมาแล้วตัวปืนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เดิมๆนะครับที่แบบ กิบหน้ามันมากับตัวปืนอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะ หันให้ดูนะ กิบนอนจะเป็นยังไงกิบนอนเวลาเล็งก็จะขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีเลย์นะครับ เห็นไหม กระสุนก็จะเกาะกลุ่มมันมากเลย ดูจากรอยกระสุนนะครับ เรามาลองหัวหุ่นกัน หัวหุ่นในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เกาะนี้กันนะอ่า เป็นหมวกห้านะครับแล้วก็เกาะที่ทุกคนต้องใส่ก็คือเกาะเสย หรือเกาะหนึ่งร้อยนั่นเอง นะนี่คอตตัม คอตตัมกอริลล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คืออัปเดตมาใหม่ ยิงนิ่งขึ้นครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าค่ามาตรฐานของความนิ่งก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ อ่าอย่างหัว เห็นไหมครับ เข้าหัวทุกนัด ที่เห็นออกไว้นี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ไจโรผมไม่นิ่ง คือผมจะใช้ไจโรในการซูมนะ การเล่นทุกอย่าง เห็นไหม เกาะกลุ่มนะครับ คือเราใส่แค่ ท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นดูเนี่ยท้ายตัวเนี้ย ขอ เอ็ม โฟร์ นะ เดี๋ยว อี เค ผมจะมาตัดให้ อี พี หน้านะครับ ส่วนคลิปแต่งปืน คลิปหน้าเราจะใส่เป็นตัวนี้ หรือใส่เป็นคลิปเอียงข้างก็ได้นะ มา ดูยิงดูให้โดนอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงดู ให้ทุกคนดูมาตรฐานค่าความนิ่งนะครับ ค่าความนิ่งแบบไหนนะครับ หลายคนอาจจะงง อาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ค่ากายศาสตร์ปืนมันแต่งกันยังไง ทำไมบางคนเขายิงนิ่งกันจังครับ คือ เราเน้น เจ็ดสิบ ไปก่อนนะ ที่ทุกคนเห็นที่ผมโฟกัสไว้ให้ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ รองลงมาก็คือ ด้ามท้ายจับปืนนะครับ ด้ามจับปืนนั่นแหละ ที่ทุกคนเรียกกัน อ่า องค์ประกอบมันจะมีอยู่แค่สามส่วนนะครับ จะแต่งยังไงก็ได้ คือ ปืนที่มีอัตราการลั่นเร็วสูงๆ ให้ค่ากายศาสตร์อยู่ที่ เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ ยิ่งสูงยิ่งดี ก็คือจะคุมง่าย ถ้าเป็นกระสุนสี่กระสุนห้าก็บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ค่าหัวทุกนัดก็ได้คมมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ช่วงลำตัวนะครับ เปิดมาก็ซัดเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม ดูแรงดีนะครับ เป้าจะดีดขึ้นหัวอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เก็บเสียงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ